สวัสดีค่ะ พบกับอาจารย์โอ้ สิริกรอภิรัตน์นะคะ ประธานชมรมโหราศาสตร์เอกอู่เทพนิมิตพยากรณ์ จากช่อง YouTube นะคะ ชมรมโหราศาสตร์เอกอู่เทพนิมิตพยากรณ์ Official ค่ะ สำนักอาจารย์โอและอาจารย์ท็อปนะคะ เราวันนี้วันนี้เราจะมาสวดมนต์กันนะคะ อาจารย์โอจะมาชวนทุกคนสวดมนต์คาถาพระฉิมพลีนะคะ ของคุณแม่บุญเรือนตมบุญเติมค่ะ ซึ่งเป็นคาถาที่พระอินทร์ให้ท่านไว้นะคะ พระอินทร์เนี่ยให้ท่านแม่ชีบุญเรือนนะคะ หรือว่าคุณแม่บุญเรือนตมบุญเติมเนี่ยให้ไว้ให้ให้ท่านได้เขียนเอาไว้บันทึกเอาไว้นะคะ ทิ้งไว้ให้กับเหล่าลูกศิษย์ลูกหานะคะ ที่เอาบทสวดเนี้ยมาสวดเพื่อที่จะทำให้การเงินดีขึ้นนะคะทำให้มีความคล่องตัวด้านการเงิน ด้านโชคลาภทรัพย์สินเงินทองค่ะ แล้ววันนี้เราจะมาสวดกันนะคะ เพื่อที่จะเรียกลาภเรียกทรัพย์นะคะ เพราะว่าในเหตุการณ์บ้านเมืองในปัจจุบันนี้นะคะทำให้ผู้คนส่วนใหญ่เดือดร้อนเรื่องเงินกันนะคะ วันนี้เราจึงจะมาสวดมนต์คาถาพระฉิมพลีเพื่อที่จะต่อทรัพย์ต่อทรัพย์ต่อลาภนะคะอ่าแล้วก็ทำให้มีการเงินที่ดีขึ้นนะคะ ได้เงินง่ายขึ้นนะคะ เรามาสวดกันเลยนะคะ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามินะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะชาลีติฉิมพาลีจมหาเถโรสุวรรณมามาโภชนะมามาวัตถุวัฏฐามามาพลาพลังมามาโภคะมามา มหาลาโภมามาสัพเพชนาพหูชนาภวันตุเมนะชาลีติฉิมพาลีจมหาเถโรสุวรรณมามาโภชนะมามาวัตถุวัฏฐามามาพลาพลังมามาโภคะมามามหาลาโภมามาสัพเพชนาพหูชนาภวันตุเมนะชาลีติฉิมพาลีจมหาเถโรสุวรรณมามาโภชนะมามาวัตถุวัฏฐามามาพลาพลังมามาโภคะมามามหาลาโภมามาสัพเพชนาพหูชนาภวันตุเม นะชาลีติฉิมพาลีจะมหาเถโร สุวรรณมามาโภชนะมามา วัตถุวัฏฐามามาพลาพลังมามา โภคะมามา มหาลาโภมามา สัพเพชนาพหูชนาภวันตุเม นะชาลีติฉิมพาลีจะมหาเถโร สุวรรณมามาโภชนะมามา วัตถุวัฏฐามามาพลาพลังมามา โภคะมามา มหาลาโภมามา สัพเพชนาพหูชนาภวันตุเม นะชาลีติฉิมพาลีจะมหาเถโร สุวรรณมามาโภชนะมามาวัตถุวัฏฐามามาพลาพลังมามา โภคะมามา มหาลาโภมามา สัพเพชนาพหูชนาภวันตุเม นะชาลีติฉิมพาลีจะมหาเถโร สุวรรณมามา โภชนะมามาวัตถุวัฏฐามามาพลาพลังมามา โภคะมามา มหาลาโภมามา สัพเพชนาพหูชนาภวันตุเม นะชาลีติฉิมพาลีจะมหาเถโร สุวรรณมามาโภชนะมามาวัตถุวัฏฐามามา พลาพลังมามาโภคะมามามหาลาโภ มามาสัพเพชนาพหูชนาภวันตุเม นะชาลีติฉิมพาลีจะมหาเถโร สุวรรณมามาโภชนะมามาวัตถุวัฏฐามามาพลาพลังมามา โภคะมามามหาลาโภมามา สัพเพชนาพหูชนาภวันตุเม สาธุค่ะ